อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ในเกม Far Cry ทรี นะครับ part ที่สองกันแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็ ต่อจาก part ที่หนึ่ง ขอเช็คอาวุธสักครู่หนึ่งนะครับเช็คอาวุธในสต็อก ตอนนี้เราสามารถใช้ปืน Assault Rifle แบบ เอส ที จี เก้าสิบ ได้แล้วนะครับเดี๋ยวก็ใช้เลยแล้วกัน ไป เดี๋ยวจะพาไปวิ่งเล่นก่อนนะครับ ตกลงไหม วิ่ง speed ไปเลย ก็จะมี quest ให้ทำด้วยนะครับ พอเรายึดฐานทัพได้แล้วอะไรเงี้ย Wanted Reward จับสัตว์เหรอ แม่ พี่มันฉมังเรื่องการจับสัตว์อยู่แล้ว Shotgun Hunt Rabid Dog ไป เราต้องดู map ก่อนนะครับ นี่ พาไปวิ่งเล่นก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปตามตามภารกิจ ไม่ได้เล่นสนานเลย เอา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 ลุงทำอะไร ลุง เอาลุงมา เอาเนื้อเหรอ ลุงไปฆ่ามันทำไมเนี่ย ผมขอยืมรถหน่อยนะ แกคงไม่ว่าอะไรนะครับไป บืนขับรถ ก็จะบอกว่ารอยสัก ทางด้านขวามือนะครับ ได้มาจาก ดี แอล ซี เสริม ของเกม เอ้ย ก็ของเกม Far Cry นี่แหละครับ ดี แอล ซี เสริม Deluxe Edition นะครับ จะเป็น ดี แอล ซี เกี่ยวกับลิงนะ ภารกิจ Monkey Business นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะทำให้ดูกันแล้วกันนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้อง ทำตามโจทย์ที่มันกำหนดให้ แหมพูดเป็นคณิตศาสตร์เลยนะมันไม่ใช่อ่ะนะ ตอนนี้เราก็ต้องสำรวจพื้นที่กันก่อน เฮ้ยเฮ้ยมีสมบัติหีบสมบัตินะครับ อ้าว ก็กล่องเพชรมันอยู่ตรงนี้ไม่เห็นมีเลย อุ๊ย โอ้โหย เอาจะใช้ยาทำไมเนี่ยเปลืองนะเนี่ย เก็บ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  สักครู่ Shotgun Hunt Rabid Dog อยู่ไหน มีเสียงหอน นี่แน่หนึ่งตัว จัดการได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ ฆ่าเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอหมาน้อย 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 มานี่ จะหนีพี่ไปไหนจ๊ะ มาให้พี่ฆ่าก่อน <laughs> เดี๋ยวเราแล่เนื้อก่อนนะครับ ไป ไปไหนละไอหมาตัวเมื่อกี้ นี่ เอาเหรอ เอาเหรอ ตายซะ โอ้ยโอ้ยถลาลม ถลาย เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ภารกิจนี้ อยู่ไหน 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 ออกมาซะ ดีๆ ออกมาซะดีๆนะ อย่าให้ตามหาเลย มันยังอยู่ไหมครับ มีเสียงเห่าอยู่ เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ ตามมา เรียบร้อย ปลดล็อก achievement ด้วยนะครับ ไป ต่อไปเราก็ต้อง go to go talk to ด็อกเตอร์ Earnhardt นะครับ เราจะต้องไปหาเบาะแสเพื่อนของเรานั่นเอง แต่ตอนนี้ เปิดแมปก่อน นี่นะครับ ไอ้ที่ผมว่าเนี่ย มังกี้ คือ ดี แอล ซี เสริมนั่นเอง ตอนนี้เราต้อง หา ยานพาหนะป่ะ เอามึงฉีดยาอีกแล้ว มันเปลืองรู้ไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ข้างหน้ามีนะครับ มีหนึ่งคัน มีรถหนึ่งคัน เห็นแวบๆ ภาพมันก็สวยเหมือนเดิมเลยนะ เกมนี้ ไป ไปแล้วครับ ตอนนี้ เราจะแรลลี่ ต้องไปยังอีกฝั่งหนึ่งเลยอะ อีกเกาะหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห มีเพลงฟังระหว่างทางด้วย เฮ้ย ขับรถไม่ใช่ professional เนี่ย ไป ไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่ค่อยแรงนะครับรถ ไม่ค่อยแรงเหมือนคนเล่นน่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ ตอนนี้ เอ้ย เบรกก่อน เบรกก่อน <laughs> โอ้ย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 แล้วผมมาที่ไหนเนี่ย ผิดทางแล้วมั้งเนี่ย กลับก่อน โอ้ยโอ้ยบังคับไม่อยู่บังคับไม่อยู่ <laughs> เฮ้ยอ้อ นี่ไปทางนี้ได้นะครับ ต้องไปคุยกับด็อกเตอร์เอิร์นฮาร์ดใช่ไหม ภารกิจบอกว่าอย่างนั้น เอ้ยมีมีพวกมันนะครับ บอดี้โอ้โหชนเต็มข้อ เต็มเม็ดเต็มหน่วย อะไรอะฮะอะเฮออะไร ชน มาลงรถเลย อุ้ย อุ้ยตายตายคู่ เป็นยังไงล่ะบอกแล้วอย่ามาเล่นกับเจสันบอดี้ เจสันร่างกายเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ มันนี่จึ๊ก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงยืนยังเซอ่ะ เอาเอา หลบข้างหลังรถก่อน มานี่มาโอ้ แค่นี้มึงล้มเหรอจะหนีไปไหนล่ะอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อืออือ โอ้โหยทำไมมันยิงแรงกว่าเดิมอ่ะ อ๋อผมเล่น ผมเล่นโหดนะครับ โอ้ย ยิงยิง เรียบร้อยก็แค่เนี้ยนะไม่มีอะไรหรอก แต่ฝีมือการยิงเนี่ยตกลงไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราพันแผลกัน เก็บกระสุน เฮ้ยมีเป้าให้ยิงด้วย ไปตอนนี้เราเราปีนเสาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะแวะไปบ้านด็อกเตอร์เอิร์นฮาร์ด ด็อกเตอร์อาร์นเฮิร์ตเนี่ยเอ้ย อ๋อกระโดดขึ้นไม่ได้อีก ชึบ ฮึบ อุจจาระจะลาด ไปขึ้น นี่นะ อื้อ โอ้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 ย หัวติดหัวติด ข้างล่างก็ยังมี สัตว์อยู่นะครับ ไปเดี๋ยวเราปีนเสาต่อ แม่ นี่ กราฟิกขนาด โลนะครับผม ก็ดูว่าขนาดโลเนี่ยมันยัง ภาพมันยัง สวยได้ขนาดนี้ ถ้าผมปรับ ultra ขึ้นมาเนี่ย จะยุ่งนะครับ กระตุกแน่นอน แล้วบันไดอ่ะ ก็เนี่ยก็ขึ้นแล้วเนี่ย ภารกิจก็โชว์จังเลยนะ Go talk to the Doctor on Heart เนี่ย ตอนนี้เราขึ้นมายังสุดเสาแล้วนะครับ แล้วก็มาเปิดสัญญาณกันดีกว่า ไอ้นี่เนี่ย พวกไอ้วัดทำไว้นะครับ ไอ้วัดเนี่ย จะเป็นเจ้านาย ไอ้คนที่มันจับตัวเราไปตอนแรกนั่นเองนะ ไป เราเปิดแมปเรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะไปบ้านของด็อกเตอร์เอิร์นฮาร์ดแล้วนะครับ แมนชั่นซะด้วยนะ อยู่ทิศไหน ปลดล็อก เอ เค นี่บ้านของเขาอยู่ทางทิศนี้นะครับ ก่อนอื่นผมจะต้องไปหาเรือก่อนดีกว่า ไปโหนสลิงไปย่อ <laughs> เรียบร้อย มาถึงแล้ว เดี๋ยวเก็บ เก็บของก่อน ได้ตังค์ยี่สิบเอ็ดดอล ยี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับ เกมนี้ใช้ดอลลาร์สหรัฐป่ะ เพราะเป็นค่าเงินดอลน่ะ ไปขับเรือไปนะครับ กลางแดดเลยไม่ร้อนตายเหรอเจสัน โอ้ย เจสันบอกกูใจสั่นบอกงั้นนะ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราวิ่งไปกันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับลองปรับภาพดูดีว่ามีเดียมเนี่ยเวลาอัดคลิปมันจะกระตุกหรือเปล่านะครับ วิดีโอคุณภาพอ่ะเอามีเดียมนะครับ เวลาชมเนี่ยก็ได้ชัดเจนมากกว่าเดิม อ้าว ได้มาละ มันก็จะกระตุกนิดๆนะครับ ผมว่าเอาโลดีกว่า วิดีโอคุณภาพอ่ะ ได้แล้ว เป็นไง มันจะลื่นกว่าเดิมอะเห็นได้ชัดอะจากการวิ่งนะครับ เฮ้อ เฮ้อ ที่ที่เกมนี้มันไม่มี stamina นะครับ ถ้ามี stamina นี่ยุ่งอะ ไม่ถึงพอดีอะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยต้องเดินต้องอะไรมากมาย แล้วแมปไม่ใช่เล็กๆด้วย <coughs> part สองก็คงไม่มีอะไรให้ต้องตื่นเต้นมากมายนะครับ ดูแล้ว นี่เรามาถึงบ้านของด็อกเตอร์เอิร์นฮาร์ดกันแล้วนะ ก่อนอื่นเราต้องไปหาตัวเขากัน มีใครอยู่ไหม นี่เป็นยา
See anything you fancy?
เห็น นี่ไหมมันแฟนซีนะ
I like the red ones myself. The purples will give you a lift on a grey day.
สีแดง
Everything is excellent, really.
มีสามสีเหรอ
Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet.
สีเหลืองด้วย
Well, that said, Doctor Earnhardt here, or in and out, as the case may be. <laughs>
ด็อก เตอร์เอิร์นฮาร์ดเหรอ
Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends.
ฉันเจสันนะ
One of your friends?
เดนิสให้ฉันมาถามเรื่องเพื่อนน่ะ
Huh. I am, uh,
เพื่อนนะ
distilling a batch later today.
What?
อะไรนะ
Oh, you... you mean the girl,
นายหมายถึงผู้หญิงที่ชื่อเดซี่
Daisy.
Oh, it's Daisy.
ป่ะ
I assumed you to be speaking in code.
เกิดอะไรขึ้นกับ เดซี่เหรอ
Where is she?
เธออยู่
Well, she's in my house.
ที่นี่ไหม
Uh, here.
เธออยู่ในบ้านอะชั้นบนอะไปดูดิ ไปเราจะเข้าไปหาเพื่อนของเรากัน อืม เดซี่น่าจะเป็นแฟนของแกนหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตอนนี้เข้ามาที่ห้องครัว เดี๋ยวเราขึ้นชั้นบนกันก่อน ขึ้นชั้นบนกันก่อน นี่ โอ้โหสะบักสะบอมเลย ตัวร้อนปะเนี่ย
She's burning up.
Yes, of course.
เธอสลบไปอ่ะ
When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm, but she
ไอ้หมอนี่ไปช่วยเขามางั้นน่ะ
cut a field of Antiaris toxicaria, upas trees. Highly poisonous latex.
เกมนี้เนี่ยบท สนทนาก็เยอะพอ
I have been administering an antidote
สมควรนะครับ แต่จะไม่เป็นคัตซีน
each hour.
จะทำให้มันคุยกันไปเลย
I'm afraid that another dosage may be required.
อะ
Well, I did just examine the box.
It's empty.
อะไรอะ ของหมดเหรอ
Where should I go for more?
Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain.
จะต้องให้เราไปหาเห็ดงั้นนะ
Peruse the cliffs to the west.
มัสลูมนะครับ
Thank you, Doctor. I'm sorry for the rush.
ขอบใจมากด็อกเตอร์
Nothing of it. The girl must live.
เพื่อ ชีวิตของเธอให้เธออยู่รอดนะครับ
You and me both.
เราก็ต้องไปหาเห็ด เอาปิดประตูแล้วเหรอ ไปหาเห็ดนะครับ เห็ดสด <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน แค่ไปหาเห็ดเอา หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งพอละ ถ้าหนึ่ง <laughs> ถ้าหนึ่งเก้าหนึ่งนี่ โทรแจ้งตำรวจนะครับ โอ้โห มุก มุกผมนี่ เล่นได้แป๊กมากนะ ก็งี้แหละครับ คนไม่มีมุกอะ มีแต่ความรักอะจะเอาป่ะ เอ้ย ไม่ใช่ มาเดี๋ยวเราโหนสลิงลงไปนะครับ เฮ้ย มีหมู มีหมู ใครมาเลี้ยงหมูที่นี่เนี่ย อุ้ย มึงก็หล่นจริงเลยเจสัน เออ กูจะพากซะหน่อยแบบหมดเท่หมดหล่อเลยอะ มา เดี๋ยว
These cliffs aren't wet.
ไปฟัน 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 อุ๊ยอุ๊ยช่วยเพื่อนเหรอ โอ้โห เกือบตายเลยอะ ถ้าโดนหมู <laughs> นี่มึงช่วยเพื่อนใช่ไหม ยิงเลย มึงจะหนีไปไหน เมื่อกี้มึงยังเก่งอยู่เลยอะ โอ้โห เมื่อกี้แบบขวิดเราซะแทบตายอะ เก็บดิ แร่เนื้อนะครับ แร่ไอเทม เดี๋ยวดูว่าเราสามารถคราฟของได้หรือยัง นี่ Simple Ammo Plus ไป ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะลงไปยังด้านล่างก่อน เปลี่ยนแม็กสักครู่ แล้วก็พันแผลสักนิด
Great. You didn't mention the cave was underwater.
ฮะ ให้กระโดดลงไปในน้ำกันเหรอ เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย อื้อหือหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก อ้า โอ้ย ถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้กูพูดในน้ำได้ไงวะ
This crazy doctor better know what he's doing.
ด็อกเตอร์มันบ้าหรือเปล่าเนี่ย ให้ฉันมาทำอะไรที่นี่คนเดียว
Leap of faith.
โอ้ย กระโดดลงไปแล้วนะครับ โอ้ย โอ้ถลาลม อุ้ย มืดมน อือหือ แล้วทำไงจะขึ้นไปได้ เฮ้ย นี่นี่ มีกิ่งไม้ มีเถาวัลย์อยู่ เรียบร้อยขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง speed speed กระโดดขึ้นไป ผจญภัยมากอะเกมเนี้ย Adventure บวก เอฟ พี เอส นะครับ โอ้ย ควันอะไรสีเขียว
Whoa.
ว้าว
What the hell?
นี่มันบ้าเลยเนี่ย เกิดอาการหลอนนะครับ
This is new.
It is new.
I myself.
โอ้ย ปีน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 
You are awake. Well,
โอ้ย
not all of
ทางยิ่งไกลขึ้นนะครับ อ้าว เมื่อกี้ยังปีนไอ้นั่นมาอยู่เลย ตอนนี้กูเดินได้ซะละ
The jungle speaks only through the warrior. The path leads to the heart
เหมือนเป็นเสียงของไอ้เดนิสป่ะ
Studio called. I got the role.
นี่กูอยู่ในป่าแฟนตาซีป่ะเนี่ย
What about the rest of our vacation?
เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่
I thought we could talk about this like grown-ups.
Lisa, we're in Bangkok together, and I can't believe how beautiful you are.
ลิ ซ่าพวกเราอยู่ที่ กรุงเทพ ที่นั่นสวยงามมาก ไม่อยากจะเชื่อ
Want me to make you feel like I did your friends?
มึงจะกำลังหมายถึงอะไรเนี่ย ฉันสัญญาพ่อว่าจะ take care เธอ
Riley is your little brother. He looks up to you.
ไลลี่ น้องชายของฉัน
Hey, Jake, you're gonna come to our house probably next month, right?
Yes, sorry, I'm busy.
ขอโทษ ฉันไม่ว่าง โอ้ย บ้านหนีอีกแล้ว
Doctor Earnhardt?
ไอ้ด็อกเตอร์เอิร์นฮาร์ด จะหนีไปไหนเนี่ย <laughs> เออ ให้เข้าบ้านมาซะดี
Hello?
หวัดดี
What are you afraid of? You're a natural at the job.
โอ้ย
Grant?
แกลน เรียกพี่ชายอ่ะ
Mushrooms.
เฮ้ย นี่เห็ด เอ้า ลึกลับมากอ่ะ อยู่ดีก็ตกมาเนี่ย อะไรของมัน วะ
There they are.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยค้างคาวค้างคาว ไม่มีค้างคืนบ้างเหรอ <laughs> ได้เห็ดมาแล้วนะครับ โอ้โห เอาอันเดียว อันเดียว ให้มาทำไมครับ ไม่น่ามาเนี่ยอย่างเงี้ย มีป้อมปืนใหญ่
How long was I down there?
ทำอะไรไม่ได้ ด้วย ออกมาก็เช้าเลยอะ ปีน ปีนเขาเล่นนะครับ มัน adventure ตรงนี้นี่เองนะครับเกมนี้ <laughs> อือ ปีน ปีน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  แน่ค่อยๆไต่นะครับ อ่าบอกอะ <laughs> กระโดดข้าม โอ้โหพระอาทิตย์แทงตา ตอนนี้เราก็ต้องขึ้นไปยังข้างบนนะครับ เอาเห็ดไปให้ ด็อกเตอร์เอิร์นฮาร์ดของเรานั่นเอง มาถึงละ ไอ้ด็อกเตอร์เอิร์นฮาร์ดมึงใช้กูอ่ะ กูมาแล้ว Return Greenhouse ไปที่ Greenhouse นะครับ บ้านสีเขียวเนี่ย มาแล้ว
Oh, Jason, what a pleasant surprise.
โอ้เจสัน
I whipped up a couple of high notes since you were gone.
มีเรื่องเซอร์ไพรส์ อ่ะ
Oh, oh yes, and the girl is now awake. Terrible fever, however.
เธอฟื้นเหรอ
What did I do with the burgers?
มึงหาอะไรของมึงเนี่ย
Oh, oh yes. <laughs> I finished them off. <laughs>
I have the mushrooms.
ฉันได้เห็ดมาแล้วอ่ะ
Delightful. Give them to me.
โห ขอฉันสิ
I need a couple of minutes to prepare the medicine. Go check on her.
ฉันต้องการไปทำยางั้นนะ เป็นตัวยาอย่างดีงั้นนะ เขาทดลองเกี่ยวกับยาอะไรพวกนี้ป่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปหา เดซี่ป่ะ ขึ้นไปแล้ว
Jason.
เจสัน
How you feeling?
เธอดีใช่ไหม
Got away, that's how I'm feeling.
ฉันก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว
The doctor's a real trip.
นะ
Oh, he's, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here. Escaped from the convoy.
ด็อกเตอร์เป็นคนช่วยเขาไว้นะ ครับ
Someone might have passed out.
ถ้าไม่ได้ด็อกเตอร์เนี่ย เขาบอกว่าเ
Doctor saved me.
I'm glad you made it.
ขาแย่แน่นอน
Yeah.
It's been really rough.
ฉันดีใจที่ได้พบเธออีกนะ ดีใจมากจริง
Jason, what's wrong?
เจสัน นายกังวลเรื่องอะไร
Grant, he, uh...
แกลน
Stop.
Daisy.
เดซี่
No.
ไม่นะ
I'm so, so sorry.
ฉันขอโทษ <laughs> ฉันขอโทษ
So, so that's it?
งั้นงั้นน่ะ กับเรื่องนี้
I...
ฮะ มึงงั้นงั้นงั้นเหรอ
What's this?
พี่กูตายมึงงั้นงั้นเหรอ แล้วนี่อะไรเนี่ย รอยสักอะไร
Are you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others.
Yeah.
ทุกอย่าง จะโอเคในไม่ช้านะครับ
You sure?
Go.
ไป
Jason,
เจสัน
whoever did this, whoever killed Grant,
ช่วยแก้แค้นให้
deserves to die.
แกลนด้วย
Can I talk to you?
By all means.
I want to thank you for saving her.
ฉันฝาก เธอไว้หน่อยนะ
Think nothing of it.
ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
Three of my friends and my little brother are missing. When I find them,
เพื่อนของฉันสามคนแล้วก็น้องชาย
can I bring them here?
ตอนนี้ยังไม่เจอเลย
Absolutely not. I cannot afford to have Vaas's captives here.
ไอ้วาดงั้นนะ
His men buy product from me todo el tiempo.
Then this is the safest place. He won't think to look for them here.
Please, Doctor.
ด็อกเตอร์
Let him bring the rest here. They'll die otherwise.
ตอนนี้เหตุการณ์ก็กำลังดรา
Agnes,
ม่า นะครับ
how can I refuse you? Of course they can stay. Oh, I'm going to need a double dosage
ก็ใครแปลออกก็อ่านกันเอาเองนะครับ
to calm my nerves.
ถ้าผมแปลผิดอะไรเนี่ยก็ขออภัยด้วยแล้วกัน
I'll be fine.
Wait here, all right? I'm gonna find the others.
โอเค ตอนนี้ก็จบไปกับ Mushroom in the Deep
Did you find your friend?
เจสัน
Yeah, yeah, she's fine.
ฉัน เหมือนจะพบเพื่อนของนายอ่ะ
Thank you, Dennis.
You made this happen, not me. It is your victory.
Where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them?
You know, Jason,
เจ สัน
the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa.
พวก
You could enter the comm room
อ๋อ
listen in on the signal.
What's the Medusa?
เมดูซ่าคืออะไร
A ship that has been beached nearby.
With pirates guarding it.
ซากเรือเหรอ
The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. The Tatau will bring you closer.
ต้องให้เราไปที่นั่นนะครับ The Medusa Call โอเค เดี๋ยว part นี้เราก็จะจบไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เจอกันกับ part ที่สาม ต่อในคลิปหน้านะ วันนี้ก็ say goodbye ไปแล้วครับ